ไว้ก็คือแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแคทไม่ได้มีแฟนหรือไม่ได้แบบโสดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือสำหรับตัวแคทเองเนี่ยแคทมีความรู้สึกว่าเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว ไม่อยากจะให้มันมา เกี่ยวอะไรกับการทำงาน เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคนจะมาโฟกัส กับหัวใจของเราแทนที่จะมาโฟกัสเรื่องของความสามารถหรือเรื่องของ การงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคทก็เลยไม่จะไม่พูดถึง
ปล่อยชิลแล้วสำหรับเรื่อง หรือว่า
เป็นว่าไม่ใช่ว่าเรารักไม่
คือจริง ๆ แล้วว่าง่ายๆเลยนะก็เคยเกือบหมั้นแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตของคนสองคน ไม่ใช่คนสองคนกับ ทั้งประเทศ
ประเภทอะไรอย่างเงี้ยแต่
นึกออกไหม
คืออยากเก็บไว้เป็น
เพราะว่า
moment ของเรา
ใช่มันเป็น moment ที่ มันเป็นพื้นที่เป็น comfort zone ของเรา มัน comfortable place ของเรา เป็น safe place ของเรา safe zone ของเรา มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะเอาข้างนอกมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา safe ตรงนี้ แต่ถ้าเราออกมาข้างนอก เราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่า ถ้าคนเริ่ม จับตามองเขาทั้งที่เขาไม่ใช่ดารา
ก็กลัวเขาจะอึดอัด
ก็จะใช่แล้วมันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของเราสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ แคทคบใครแคทก็ไม่ค่อยเปิดเผยเพราะว่าไม่อยากจะให้มันมาเกี่ยวข้องกับการทำงาน
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราแบบว่าเราคุยกันแล้วเนาะว่าตกลงกันว่าโอเคมันอยู่ในสถานะแบบนี้อยู่ในมุมมองแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เขาคือที่ คือส่วนใหญ่ก็จะคบแบบเป็นปีๆเลยอะค่ะแล้วก็แบบคือถ้า way มันเริ่มไปกันไม่ตรงกันแล้ว ก็จะเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ล่าสุดก็ไม่กี่ปีนี้เองอะค่ะก็ซื้อแหวนหมั้นแล้วด้วย เห็นไหมเราไม่มีใครรู้
ใช้คำว่า อันนี้ใช้คำว่าพร้อมได้ไหม
มัน
มั่นแล้ว
ก็คือซื้อแหวนหมั้นแต่ว่ากำลังทำกำลัง ทำอยู่กำลังดีไซน์แล้วก็
ดีไซน์
ไปกันไม่ได้ ด้วยนิสัยที่แตกต่างแล้วแบบมันต้องยอมรับความจริงแล้วว่ามันไปไม่ได้
อันนั้นคือเคสก่อนหน้านี้
ค่ะ ใช่ มันก็รู้สึกเสียใจอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันถึงขั้นนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือแบบ มันก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเขาไม่ใช่ของเรา น่ามันอาจจะมีคนที่ดีกว่านี้เข้ามา หรือคนที่ใช่ของเราอาจจะ คือ ไม่อยากจะบอกว่าใครดีกว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่คลิกกับเรามากที่สุดเคมีมันใช่มากที่สุด มันก็คือสักวันหนึ่งมันก็คือต้องเจออยู่แล้วเราไม่ได้คิดเลยว่าแบบว่าอายุ จะเข้าพระราม 5แล้ว <laughs> คือแบบมันอยากแต่งงานตั้งแต่อายุ20กว่าแล้ว <laughs> แต่ก็คือมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้รีบอะคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้ามันไม่ใช่ เราก็ไม่อยากจะแบบ พยายามดึงรั้งเอาไว้ว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใช่แล้วเราจะทุกข์ทั้งสองฝ่ายก็
แต่เพื่อนๆเราก็ไปหมดแล้วอะพี่
อาจ
เพื่อน
มีแค่กระหวาอยู่นะ
แค่สองคนแค่
กำลังพนันกันอยู่ใน2002ว่าใครจะไปก่อนใครระหว่างแคทกับหวา
แต่ว่าโดยพี่แคทไปก่อน
ซึ่งแบบ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นหวาก่อนก็ได้ แบบฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องบอกว่าคนปัจจุบันเราก็ยังตอนนี้โอเค
โอเค
โอเคก็คือ
ใช่ใช่
เขาก็เข้าใจในสถานะการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่แล้ว
คือถ้าเกิดว่าแคทคิดที่จะคบใคร มันคบด้วยความสบายใจ แล้วก็เขาเองเขาก็ต้องสบายใจในหน้าที่การงานของเราเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง คือด้วยหน้าที่การงานของแคทมันก็ต้องเจอคนเยอะแต่เราทำยังไงให้เขารู้สึกเขาไว้ใจเรา กลับกันก็คือเหมือนกันแคทต้องไปทำงานเขา เราก็ต้องรู้สึกว่าเราสบายใจแล้วเราไว้ใจเขาได้ด้วย ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็แบบนิสัยของฝรั่งฝรั่งคือชอบฝรั่ง
อันนี้ใช้ว่าแบบแฟนได้ไหมหรือว่าใช้เป็นว่าคนคุย
คนคุยค่ะ
คนคุย คนคุยเนาะ
ถึงว่าทำไมช่วงนี้ดูสวยขึ้นนะคะ
อาซาซาซา
ดูสดใส
แล้วเรามีวิธี move on ยังไงเพราะว่าจากปัญหาเก่าๆเรา ดูพี่แคท move on ไวแล้วก็ จัดการจันอารมณ์ตัวเองได้เร็ว
ตอนนั้น hurt มากขนาดไหน hurt
วิ hurt อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่า เราก็ เหมือนโฟกัสกับการทำงานก็ช่วยได้เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็
แต่เพื่อนๆนะครับแบบดูใจยังไงเราบ้าง
เพื่อนๆก็นี่แหละคือเพื่อนๆก็จะแบบว่าเออมีอะไรพี่แคทโทรมาหานะ หรือแบบเอ้ยว่างๆเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบบางทีต่างคนต่างก็มีงานของตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เลยแบบ เวลาที่เราอาจจะห่างกันช่วงนึงแต่กลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิม ก็คือแบบเหมือน เรา left off ตรงไหน เราก็กลับมาแล้วก็จูนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็นี่แหละคือความเป็น เพื่อนที่สนิทกันมากๆ แล้วก็รู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วต้องถามความสุขของพี่แคทตอนนี้คืออะไร
ค่ะ
ความสุขของเราตอนนี้
การทำงานมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเราก็ยังตีลังกาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ นี่แหละค่ะก็คือแบบว่า แล้วก็แบบเนี่ยออกมาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบมันรู้สึกมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกเนาะ
ต้องบอกว่าอีกอันหนึงคือพี่แคท
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้เพลง 90 แล้วก็เพลงเราเนี่ยตอนนี้มันเป็นติดทุกที่มันยังมีอยู่โอเคนะคะ
ดี
อย่างเงี้ย
ดีใจมาก
ทุกที่ทุกร้าน
เนาะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า 20 กว่าปีผ่านไปเนี่ยคือแบบเพลงยังติดอ่ะคือแบบในสมัยนั้นเพลงโอเคนะคะ มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะล้ำสมัย สำหรับในยุคนั้น แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นี่คือแบบอุ้ยมันแบบเข้ากับยุคมาก
ถ้าตอนนี้เด็ก เด็ก gen ใหม่ๆก็รู้จัก
ก็ยังรู้จัก เด็กเจนนี้รู้จักเพลงแต่บางทีจะไม่รู้จักศิลปินนะ <laughs> มีนะเขาก็แบบ อ๋อคุณพ่อคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นรุ่นพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยลูกนี่ไงโอเคนะคะพี่โอเคนะคะบอกอ๋อคนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
มันเคยมีเหตุการณ์อะไร ช็อต feel ไหม
ค่ะ
แบบว่าเหตุการณ์ช็อต feel อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอาจจะมาเจอแล้วแบบไม่รู้ในฉันไม่เจ้าของเพลงเลย
ก็จะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบลูกจำพี่แคทได้ไหม โอเคนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้
ด้วยความที่ ซิงเกิลใหม่ๆนะคะก็คือหายไปนานแล้วจะมีซิงเกิลใหม่
จริงๆแล้วอยากจะทำมานานแล้วเหมือนกัน แล้วจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์กับเตอร์ก็คือแบบคุยกันมา 20 ปีแล้ว ก็ยังไม่คลอดสักที แต่ว่าตอนนี้พอเราได้มาทำธุรกิจด้วยกัน แล้วก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่า
ได้แคทนะคะ โปรโมทนิดนึง <laughs> ก็ มันก็เลยแบบเฮ้ยเรากลับมา คุยเรื่องเพลงกันดีกว่า ว่าเราจะทำซิงเกิลทั้งเดี่ยวทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบคนก็เรียกร้องกันเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ มันก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเทียบกับโอเคนะคะ หรือนอกสายตาหรืออะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า คือมันก็ทำให้รู้สึกคิดหนักเหมือนกันว่ามันจะติดเหมือนเพลงพวกนี้หรือเปล่า
วันนี้มาของสองคอนเสิร์ตราตรีนะคะจะมีโอกาสไหมครับ23 ปีค่ะจะมีซิงเกิลใหม่
เคยคุยกันเหมือนกันแต่ว่ามันก็ลำบากเพราะว่าเจนนี่อยู่ต่างประเทศแล้วกับการที่เขาจะกลับมาเนี่ยคือ เขากลับมาได้แค่แบบเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่คือการที่จะต้องทำเพลงมันจะต้องแบบทั้งถ่าย music ทั้งต้องอัดเสียงทั้งอะไรต่ออะไร มันก็เลยแบบ ถ้าณเวลานี้อาจจะยังค่ะอาจจะต้องรอให้ลูกของเจนนี่โตกว่านี้หน่อยนึง
เป็น new gen
ใช่ค่ะ ไม่แน่อาจจะเป็นหลานๆที่มาทำแทนก็ได้
หลังโตแล้วนะสวยนะ
ใช่ เนาะลูกสาวสวยมาก ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แคทค่ะ